จัดหนักมังงะ byJookkui ภูมิใจเสนอ นะครับไคจูหมายเลข8เนี่ยเล่ม1 2 3 4 5เล่ม1สีแดงเล่ม2สีฟ้าเล่ม3สีเหลืองเล่ม4สีม่วงและเล่ม5สีชมพูนะครับไคจูหมายเลข8เนี่ยถามว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับมาดูเล่ม1กันก่อนนะครับรูปเล่มเนี่ยก่อนจะเป็นเนื้อเรื่องนะไปรูปเล่มก่อนรูปเล่มเนี่ยเขาจะ เรียวๆฮะแหลมๆแล้วก็แคบกว่าเล่มทั่วไปนะครับผมเอาเนี่ยศึกเดือดมาเทียบให้ดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะเขาจะเรียวๆแหลมๆนะครับแล้วก็จะสูงกว่าปกติเวลาเข้าชั้นวางเนี่ยมันจะแบบ มันจะ แปลกๆอ่ะไม่เหมือนกับเพื่อนนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย ผมว่าเขาไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าเห็นไหมฮะเล่มหนึ่งเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันไปอยู่ข้างในนะครับบางทีเรามองไม่เห็นเวลากลางหน้ามากๆไปกลัวมันจะขาดใช่ไหมครับแต่พอเล่ม2เนี่ยเขาปรับปรุงนะฮะเล่ม2เนี่ยเขาปรับปรุงแล้ว เล่ม2เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะแต่มันก็ยังเปิดยากอยู่ดีครับเนี่ยคือขอบข้างในมันชิด นะครับเล่ม1เล่ม2แล้วพอเล่มล่าสุดเล่ม5ครับจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนว่า เนี่ยครับเนี่ยมาฮะ ปรับปรุงแล้วคือข้างในเนี่ยจะชิด พอดีฮะมันจะไม่ซ้อนกันเหมือนเล่ม1ใช่ไหมครับเล่ม1เนี่ยมันจะ ซ้อนมากเลยนะครับบางทีอ่านไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนี่คือเขาปรับปรุงแล้วนะครับเล่ม1ฮะถอดปกออกมาครับผมเนี่ยฮะข้างในเนี่ยจะมีเป็นแบบ ตอนสั้นๆให้ฮาๆกันนะครับเนื้อเรื่องของเขาครับผม นี่ครับเริ่มมาฮะญี่ปุ่นเป็นประเทศแห่งไคจูฮะเนี่ยตัวประหลาดบุกมากมายฮะนี่ฮะพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยเขาเรียกว่าไคจูนะครับทั้งพวกก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยก็เป็นไคจูชนิดหนึ่งฮะนี่เล่มหนึ่งเนี่ยเขาเปิดมาด้วยหน้าสีสี่หน้านะครับ คือเป็นกองกำลังป้องกันตนเองครับโดยที่พระเอกของเราเนี่ยชื่อฮิบิโนะคาฟก้าอายุ32ปีนะครับที่แรกเนี่ยเขาเป็นหน่วยแบบเก็บกวาดนะครับคือมีคนทำหน้าที่ จัดการมันแต่ว่าตัวคาฟก้าของเราเนี่ยเป็นคนเก็บกวาดเฉยๆครับแต่พอเจอไอ้พวกเศษซากอสูรนะฮะที่มันยังเหลืออยู่เนี่ย ก็โดนทำร้ายโดยที่เขามีคนที่ชอบกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับที่อยู่ในหน่วยปราบปรากฏว่าคาฟก้าของเราเนี่ยอยากจะเป็นสมาชิก นะฮะเขาได้ไป รวมร่าง กับไคจูตัวหมายเลข8นะครับผมไม่เล่าแล้วกันว่าทำไมเขาถึงไปรวมร่างกันได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการ spoil กลายเป็นแบบว่าฮิบิโนะคาฟก้าฮะพระเอกของเราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นไคจูได้นะครับเป็นไคจูตัวที่8ที่ในโตเกียวเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยในเรื่องเนี่ยครับมีคนพบขึ้นมาก็คือให้เป็นเขาจะให้เป็นหมายเลขนะครับ1 2 3 4 5 6 7ตอนนี้เป็นตัวที่8เขาเลยให้เป็นไคจูหมายเลข8นั่นเองนะครับทีแรกเนี่ยคาฟก้าของเราก็แปลงร่างไม่ได้หรอกแต่ว่าพอ หลังๆเนี่ยเหมือนจะแบบรู้เทคนิควิธีการแปลงร่างก็เลยแบบว่าตัวเองเนี่ยเป็นทั้งมนุษย์ด้วยแล้วก็แปลงร่างเป็นไคจูได้ด้วยโดยที่บางทีแบบ ไปผ่านสมรภูมิอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมครับทำให้แบบว่าตัวเองเนี่ยใกล้ตายแต่ว่ามีความสามารถในการฟื้นพลังชีวิตได้โดยเอาแบบความสามารถของไคจูมาใช้นั่นเอง อย่างที่บอกครับเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะเล่าแค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆต้องไปติดตามกันเองฮะที่เหลือเนี่ยเขาก็จะมีแบบเนี่ยฮะฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็เขาก็มีแบบว่าเรื่องชีวิตประจำวันแหละเจอไคจูเบอร์นู้นเบอร์นี้ตัวเล็กตัวน้อยนะครับหลายคนก็แบบว่าเหมือนไม่ได้คิดว่าเขาจะเก่งดูถูกเขานะครับ เล่ม4เนี่ยผมมีการ์ดด้วยนะครับมีโปสการ์ดด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกครับโปสการ์ดผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเล่ม5เนี่ยถ้าซื้อผ่านหน้าเว็บรู้สึกจะได้การ์ดด้วยเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้สนใจฮะ หน้าสีหน้าเหมือนเดิมนะครับเรามาผมหมายถึงตัวเอกเราเนี่ยฮิบิโนะคาฟก้าเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ประจำหน่วย1แล้วครับเพราะว่าปลายเล่มที่แล้วใช่ไหมปลายเล่ม4เนี่ย เหมือนแบบ หัวหน้าผบ.อะไร ประมาณนี้อยากจะทดสอบพลังของฮิบิโนะคาฟก้าครับเนี่ยฮะพอดีว่าโดนตืบฮะฮิบิโนะคาฟก้ากำลังจะตายอันนี้ spoil เลยเต็มๆเลยปรากฏว่าแปลงร่างได้ นะครับก็คือในที่สุดก็เผยร่างจริงออกมาจนได้นะเจ้าไคจูนะครับเอ๊ะทำไมฮิบิโนะดูท่าทางแปลกๆ control ตัวเองไม่ได้ครับ ก็แบบว่าผบ.ใกล้ตายเลยครับปรากฏว่าตัวฮิบิโนะคาฟก้าเนี่ยกำลังสู้กับจิตสำนึกของไคจูอยู่ในร่างครับห้ามมาเลยครับนี่ฮะเพราะจะได้ไม่ spoil เยอะเกินไปก็ได้บรรจุเข้าหน่วยหนึ่งครับผมไปปราบไคจูหมายเลข9ครับหมายเลข9เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความเก่งมากกว่าตัว ปกติอะครับแล้วมีความคิดซับซ้อนได้คล้ายๆความคิดมนุษย์ได้เลยครับไคจูหมายเลข9คือเก่งมากนะครับแล้วก็สามารถ control ไคจูตัวเล็กๆได้อีกเยอะแล้วก็ถ้าหน้าตาท่าทางเนี่ย คล้ายๆกับมนุษย์เลยครับ ประมาณนี้ นะครับไม่เล่าเยอะเดี๋ยว spoil เยอะนะครับไคจูหมายเลข8สนุกมากๆนะครับสนุกมากๆเป็นการ์ตูนมังงะที่แบบว่าพระเอก ผสมผสานกับตัวไคจูตัวร้ายเนี่ยครับทำให้ตัวเองมีความเก่งขึ้นมาเป็นมังงะแนวแอคชั่นแปลงร่างช่วยชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสอดแทรกความรัก สมัยเด็กๆของฮิบิโนะคาฟกาด้วยก็น่ารักดีครับเรื่องนี้สนุกครับแล้วก็น่ารักด้วย ผมก็ติดตามต่อแน่นอนครับเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4แล้วก็ล่าสุดคือเล่ม5ครับผมนี่สนุกมากผมชอบครับ เรื่องนี้เนี่ยผมตามต่อแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้ก็คือ ขนาดรูปเล่มครับขนาดรูปเล่มมันจะแปลกไปหน่อยเวลาวางบนชั้นเนี่ยมันก็จะไม่เข้าพวก นะครับ แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าในการตัดสินใจซื้อไหมคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะเรื่องนี้สนุกแล้วก็บันเทิงครับผมสนุกครับเรื่องนี้สนุกผมตามต่อครับสำหรับผมนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมให้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยมันก็สนุกในรูปแบบของมันสนุกในรูปแบบที่คิดอยู่แล้วอะว่ามันจะสนุกนะครับผมก็ให้9ครับเรื่องนี้ผมให้9ให้9คะแนน9คะแนนของผมเนี่ยเพียงพอน่าซื้อต่อไปแล้วครับผม คือ9คะแนนสำหรับผมนี่คือเยอะนะครับ ส่วน7คะแนนเนี่ยคือซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ8ก็คือสนุกดีถ้ามีตังก็ซื้อ9ก็คือไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดครับผม ผมชอบมากด้วย9คะแนนครับติดตามต่อแน่นอนสนุกครับเป็นกำลังใจให้กับฮิบิโนะคาฟกา ต่อไปครับผมรอเล่ม6นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ byJookkui สวัสดีครับ